คดีน้องชมพู่คืบหน้าตำรวจได้หลักฐานสำคัญจ่อออกหมายจับคนร้ายแล้ว สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เราตามเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องที่สังคมไทยยังรอคำตอบว่าใครเป็นผู้ทำร้ายน้องชมพู่จนถึงชีวิตวันนี้มีความคืบหน้าล่าสุดมาบอกกันนะครับก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าเรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับความคืบหน้าคดีน้องชมพู่เด็กหญิงวัย3 ขวบแห่งหมู่บ้านกกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารผ่านมามากกว่า1 ปีแล้วทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ยังไม่สามารถสรุปตอบคำถามให้กับสังคมได้ว่าใครเป็นคนทำร้ายน้องชมพู่จนเสียชีวิตโดยก่อนหน้านี้ทางพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ออกมาแถลงผลทางวิทยาศาสตร์อย่างชัดเจนที่สุดแต่ก็ยังไร้คำตอบในเรื่องของคนร้ายล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ได้มีการเชิญตัวบุคคลที่ใกล้ชิดกับน้องชมพู่มาเข้าเครื่องจับเท็จที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน1จังหวัดปทุมธานีโดยมีชื่อของลุงพลและป้าแตนตัวละครสำคัญในคดีนี้เข้าเครื่องจับเท็จด้วยซึ่งหลังจากนั้นก็มีเรื่องราวดราม่าต่างๆมากมายในตัวของลุงพลและป้าแตนเช่นการปฏิเสธให้สัมภาษณ์ของลุงพลกับสื่อหลักซึ่งก่อนหน้าที่จะเข้าเครื่องจับเท็จลุงพลมักจะชอบให้ข่าวกับสื่อหลักเป็นประจำอยู่เสมอล่าสุดเมื่อวันที่ 17 มกราคมมีรายงานข่าวว่าทางเจ้าหน้าที่ชุดคลี่คลายคดีของน้องชมพู่ได้เชิญตัวชาวบ้านบ้านกกกอกจำนวนหนึ่งเดินทางเข้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน1จังหวัดปทุมธานีเพื่อจะเข้าเครื่องจับเท็จภายหลังจากที่มีการนำพยานสำคัญเข้าเครื่องจับเท็จไปแล้วโดยครั้งนี้จะเป็นพยานแวดล้อมที่มีน้ำหนักและสำคัญไม่น้อยรวมไปถึงชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์สำคัญต่างๆและรู้เห็นพฤติกรรมบางอย่างสำหรับการเข้าเครื่องจับเท็จนี้จะเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ส่วนหนึ่งเพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีเนื่องจากพบว่ามีบุคคลซึ่งเป็นคนสำคัญในคดีนี้ให้การไม่ตรงหลายอย่างเช่นช่วงเวลาต่างๆที่ขัดแย้งกับพยานบุคคลอื่นๆที่ให้การทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่มีบุคคลต้องสงสัยอยู่หนึ่งรายที่กำลังถูกจับตาเป็นพิเศษเนื่องจากพบข้อพิรุธมากมายในตัวบุคคลคนนี้ไม่ว่าจะเป็นไทม์ไลน์ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุกับน้องชมพู่หายตัวไปบุคคลนี้ได้ให้การขัดแย้งกับคำให้การพยานแวดล้อมจนนำมาสู่ความขัดแย้งในหมู่บ้านกกกอก มีรายงานว่าชาวบ้านกลุ่มนี้ที่จะเข้าเครื่องจับเท็จนั้นไม่ได้มีความรู้สึกกังวลเต็มใจที่จะยืนยันในสิ่งที่พบเห็นและยังมีคลิปวิดีโอสำคัญบางอย่างที่จะเป็นหลักฐานสำคัญในคดีนี้ซึ่งได้มอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้วจนถึงนาทีนี้คาดว่าการรวบรวมสำนวนรวมไปถึงหลักฐานสำคัญต่างๆที่จะนำไปสู่การออกหมายจับได้นั้นอาจจะมีการยืดเวลาออกไปอีกสักหน่อยเพื่อความรอบคอบทางคดีจึงจะออกหมายจับผู้ต้องหาในคดีนี้ได้ซึ่งคงอีกไม่นานเกินรอมหากาพย์ละครฉากใหญ่กำลังจะใกล้ลาจอเต็มทีสุดท้ายความจริงต้องมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นใครทำอะไรไว้ก็ต้องรับผลกรรมนั้นไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว ขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จากกรุงเทพธุรกิจนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ที่ใกล้ความจริงเข้ามาแล้วว่าใครเป็นผู้ทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตคาดว่าอีกไม่นานเกินรอทางตำรวจคงจะสรุปแล้วว่าใครคือผู้ร้ายตัวจริงสำหรับคดีนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ